มันไม่จมอะครับ มันลอย น้องเขาหมายถึงเหยื่อตัวนี้นะครับ สงสัยซื้อไปแล้วมันลอย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้นะครับ ผมจะสาธิตให้ดู ไอ้คำว่าลอยของน้องนี่ผมไม่รู้ว่าลอยแบบไหน ถ้าว่าลอยแบบว่าลอยผิวน้ำเลย เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเห็นไหม นี่มันจะมีตะกั่วถ่วงอยู่ ตะกั่วตัวเนี้ยจะมีหลายขนาดให้เลือก แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ มันจะมีเนี่ย 1.5 2.0 2.5 แล้วก็ 3.0 อันนี้ของผมนี่เป็นขนาด 3.0 นะครับ ก็คือผมตกในงานทะเล มันก็เลยน้ำลึกตัวใหญ่ ถึงลักษณะการลอยของน้องกัน ถ้าว่าลอยผิวน้ำไม่ใช่ แต่ถ้าว่าลอยแล้วจมลงเบาๆ แบบนี้ มันเป็นปกติของมันครับ เห็นไหมนี่ เห็นไหม มันจะจมแบบว่าหัวทิ่มลงไป ก็คือเป็นแอคชั่นที่ดึงดูดให้หมึกมันเข้ามากินนะครับ แต่ถ้าลอยผิวน้ำแบบลอยกองแกงกองแกงกองแกงแบบนี้เลย เป็นไปไม่ได้ครับ ผมว่าน้องอาจจะไม่เข้าใจมากกว่าว่าคำว่าหมึก ไอ้เหยื่อตกหมึกเนี่ย เหยื่อตกหมึกเนี่ยมันลอย มันลอยยังไง มันจมยังไง ส่วนทีนี้มามันจะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งที่ว่านักตกหมึกเขาใช้กัน ก็คือว่า เห็นตะกั่วตรงนี้ไหม ตะกั่วตรงนี้นะ นักตกหมึกเนี่ยเขาจะมีวิธีก็คือว่า ถ้าว่าเจอหมายที่ว่าหมึกมันตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ก็คือ เราก็ต้องใช้เหยื่อตัวเล็ก ทีนี้ถ้าพอเหยื่อตัวเล็ก ถ้าเกิดน้ำแรง มันก็จะไม่ค่อยจม มันก็จะพัด น้ำพัดไปเรื่อย เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีอยู่ก็คือการใช้ตะกั่วบัดกรี นี่ตะกั่วบัดกรีแบบนี้ เราเอามาพัน เนี่ยครับ นี่พันแบบนี้ เห็นไหม ชัดไหม พันเข้าไปในตะกั่วที่ว่าถ่วงของเดิมอยู่แล้ว เพื่อเพิ่มน้ำหนัก ไอ้นี่จะพันกี่รอบก็ได้ สามรอบ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบ แล้วแต่ถนัดเลย ดูว่าน้ำมันลึกขนาดไหน แล้วเราต้องการน้ำหนักเพิ่มแค่ไหน ก็แค่พัน พัน พัน พันเข้าไป ก็เป็นคำตอบให้น้องท่านนี้นะครับ นี่วันนี้เขาออกมาตก นี่ก็ได้มั่งแหละ ใส่ไป นี่เห็นไหม ได้แล้วนี่สามสี่ตัวนี่ผมก็ขังไว้ในห้องเหยื่อ แต่วันนี้หมึกยังไม่ดก เพราะว่าหมึกเพิ่งเข้า ลมพอเริ่มกลับเป็นลมเพาค่อนตะวันออก ใช่ ลม <laughs> ก็เรียกว่าเริ่มเป็นลมเพาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่นานเนี่ยหมึกก็คงจะเข้าแล้วแหละ ก็เป็นคำตอบให้นะครับ สนใจก็กดที่ลิงก์ที่ตะกร้าได้เลย เพราะเซตนี้เนี่ยมันราคาไม่แพงนะ ราคา แล้วถึงได้ถึง 10 ตัว 10 ตัว 10 สี นี่ผมจะใช้ของยี่ห้อนี้ทั้งเพเลย เพราะว่ามันได้เยอะ แล้วถึงบางทีหมึกเนี่ย แล้วแต่สี แล้วแต่น้ำ มันกินไม่เหมือนกัน บางทีอาจจะกินสีแจ้งๆ สีเสดๆ บางทีก็กินสีนวลๆ สีเบาๆ ก็แล้วแต่ เราก็ตกไปเรื่อย เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อย ดูว่ามันกินสีไหน สนใจกดในลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยครับ